สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ นำผู้ชมมาชมสวนนะครับ ชมสวนผักนะครับ ซึ่งปลูกไว้ไม่เสียหลายนะครับ ก็นี่คือต้นพริก นะครับ นะครับ เราจะเห็นนะฮะนี่คือต้นพริก ที่เราปลูกกันไว้นะครับ <coughs> แล้วก็ มีทั้งใบโหระพา มีพริกอันนี้พริกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เป็นพริกทั้งหมดทั้งแถบนะครับ ทั้งแถบนะครับ นะครับ นะครับ แล้วต้นก็จะใหญ่ด้วยนะครับ ต้นพริก นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่คือต้นพริก ที่เราปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ต้นมะกรูด นะครับ อันนี้ก็ใบกระเจี๊ยบนะครับ ต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับ กระเจี๊ยบเขียวคันนี้มันเพิ่ง โตนะครับเพิ่งโตยังไม่ ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มงามขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มงามนะครับ แล้วก็มี มะเขือมีพริก นะครับ นี่คือเราปลูกไว้ ปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน แล้วก็ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้จำหน่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราก็ปลูกไว้ เพื่อความสุขนะครับ เพื่อความสุข แล้วก็เวลาเราทำ อะไรที่ให้เราสามารถออกกำลังกายได้เราก็จะทำนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่พริกกำลัง ออกต้นใหม่มาอีกนะครับ แต่นี่ไอ้นี่ ต้นต้นยอนะครับ กำลังออกดอกในลูกมันนะฮะนี่ลูกมัน นะครับ ลูกมัน ครับนี่ใบโหระพานะครับ ใบแมงลักใบโหระพามีเพียบนะครับ นี่นะครับ อันนู้นก็ต้น ต้นมะนาวนะครับ ต้นพริกต้นใหญ่นู่นต้นใหญ่นู่นต้นพริกนะครับ ต้นพริก อันนี้ก็พริกนะครับ ต้นโตนะครับ ต้นสูงด้วยนะครับ อันนี้คือขนุนนะครับกำลังออกลูก นะครับ อันนี้ก็พริกนะครับ อันนี้คือต้นพริกนะ ที่นี่แปลกนะครับเป็นปลูกพริกได้ต้นจะใหญ่โตนะครับ นะครับ นี่คือขนุนนะครับ นี่ ขนุนนะครับ ไม่รู้มันนิ่มๆยังไงรู้สุกแล้วยังไม่รู้เนี่ย มันเริ่มจะหอมหอมยังไงเนี่ย นะครับ นี่คือ นะครับ นี่นะครับ ต้นพริกต้นโตนะครับ นี่นะครับคือต้นมันนะครับ นี่คือต้น ต้นพริกนะครับนี่นะ นะครับ แล้วต้นมันโตนะครับนี่ฮะนี่ฮะสูงขึ้นขนาดนี้เลยนะครับ นะครับ พริก แต่ลูกมันจะไม่ใหญ่นะครับลูกมันจะเล็กนะครับ ลูกมันจะเล็กมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ นะครับ และนี่คือดงใบกะเพรานะครับดงใบกะเพรา นะครับ คือ ตอนที่หน้าฝนนี่มันฝนมันตกลงมานะครับแล้วก็ปรากฏว่า มัน มันแตกออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เลยงงว่าเออมันมาได้ยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้นมะนาวนะครับมะนาวลูกเบิ่มลูกขนาดนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกลูกนะครับ <coughs> อันนี้ ใบโหใบโหระพาใบ แมงลักนะตอนนี้ก็ใบ กะเพรานะครับ นี่นะครับคือพืชพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็นี่ต้นลำไยนะครับ ลำไยยังไม่ออกลูกปีที่แล้วออกลูกแล้วปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อม ไม่ได้เนี่ยไม่ได้รดน้ำไม่แป๊บๆเนี่ยมันจะใบมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับต้องให้ปุ๋ยให้อะไรมันด้วยนะครับ นะครับ <coughs> อันนี้ใบ อันนี้ต้น อะโวคาโดนะครับนี่นะ นี่ลูกน้อยนานะครับนี่ต้นน้อยนา เป็นไงบ้างอ่ะ เป็นไงบ้าง เรียบร้อยด้วยดีเนาะ อืม ต้นพริกต้นบลุ่มบลัมทั้งนั้นเลย ทุกต้นเลย อืมนี่ก็เริ่มนี่ก็เริ่มโตอีกแล้วนี่ นี่ก็ใบกระท่อมนะครับใบกระท่อม นี่กำลังออกดอกนะครับ แต่จริงๆลูกมันเยอะนะครับนี่อยู่ที่พื้นนะครับนี่พื้น นี่นะครับที่พื้น ครับ นะครับมันเยอะนะครับ นี่ฮะ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ปลูกไว้นะครับไม่ต้องไปซื้อหานะครับ ขณะนี้บ้านเมืองเราก็อยู่ในช่วงขาลง อีกอย่างหนึ่งข้าวของแพงนะครับ จะทำมาหากินก็ลำบากนะครับเราก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้นะครับเพื่อจะได้กิน นะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้นมะละไอ้นี่ก็ต้นใบกระท่อมนะครับ นี่ใบเขียวใบใหญ่นะครับ ใบงามด้วยนะครับ นี่ต้นมะละกอ ครับ ต้นมะละกอนี่โอ้โหงามนะครับ ช่วง อันนี้ต้นหน่อย เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นมะเมียวนะครับอันนี้ต้นมะเมียว นะครับมะเมียว นะครับนี่ ต้นกระท่อม นะนี่ใบกระท่อม อันนี้ก็ต้นมะนาวนะครับ มะนาวซึ่งมีลูกนะครับมีลูกเรียบร้อย นะครับนี่ต้น ข่าต้น มะพร้าวมะพร้าวนี่ มะพร้าวนี่โดนในนั่นกินนะครับนี่ ด้วงกินนะสงสัยตายแล้วนะครับ ส่วนตรงนู้นยังงดงามอยู่นะครับ อ่าแล้วมีพริกอีกนะครับมีพริก ด้านหลังนี่ก็เป็นท้องนานะครับท้องนา นะท้องนากำลังหว่านข้าวกำลังขึ้นนะครับประมาณคืบหนึ่ง นะครับ นะ ต้นมะละกอก็อยู่ในช่วง งามอยู่นะครับ มีขนงขนุน มีน้อยนาออกลูกออกอะไรนะครับพอได้กินนะครับ นะครับนี่คือสิ่งที่ เราได้ทำไว้นะครับ พี่น้องชาว YouTube ท่านใดที่มีเลือกสวนมีที่ดินเยอะๆนะครับปลูกไว้ ปลูกไว้นะไว้พืชผักสวนครัวไว้สำหรับทำอาหารนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อ อยู่แบบสบายๆนะครับ มะละกอนะครับมะละกอก็มีหลายต้นนะครับ มีหลายต้น <coughs> นะครับ นี่ก็ใบกระท่อมนะครับ ไอ้ใบกระท่อมนี้เราใช้กิ่งมันปลูกนะครับปรากฏว่ามันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ เราใส่ทั้งยาใส่ทั้งอะไรสารพัดแล้วไม่ไม่ไม่งามนะครับ มันไม่งามมันไม่เหมือนกับปลูกเมล็ดนะครับ นี่ต้นกระท่อมที่เราปลูกเมล็ดนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดดูนะฮะงามนะครับ ขึ้นดีด้วยนะครับ นะครับมันไม่เหมือนกับ ใบกระท่อมอีกที่เราปลูกกับกิ่ง ตำชำกิ่งอะไรมานี่ปลูกไม่ได้เรื่องนะไม่ได้เรื่องไม่ได้ผลนะครับ ครับ แล้วก็นี่ก็พริก อันนี้ก็พริกเหมือนกันนะครับ ส่วนมากพริกมันจะ เยอะแต่มันต้นมันจะโตด้วยนะครับ อันนี้ก็ดอก ดอกมะลิพวงร้อยที่ ที่มันออกดอกมาเป็นพวงๆนะครับ ครับ เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะผมก็เรียกมะลิมะลิพวงร้อยไว้ก่อน นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ